สวัสดีครับ5ทีรู้เรื่อง แหมหลังจากที่กลับมาแล้วก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับเป็นแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบ30 ปีของลิเวอร์พูลเนี่ยนักเตะหลายคนก็ถูกชื่นชมครับมีเสียงสรรเสริญเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่ง key man ที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะฮะนั่นก็คือฟาบินโญ่ครับโอ้ ฟาบินโญ่เนี่ยถ้าย้อนกลับไปใน2ปีที่แล้วนะฮะย้ายมา ปี 2018นะฮะ40 ล้านปอนด์ โมนาโกจากโมนาโกแล้วเกิดขึ้นแบบเป็นดีลที่ เรียกว่าสายฟ้าฟาดได้เลยคือมันหลังจากจบเกม ที่แพ้เรอัลมาดริด 3-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในชิงชนะเลิศเนี่ยถัดออกมาแค่ ไม่เกิน 2-3 วันนะประมาณนี้ครับแล้วก็เปิดตัวเลยโดยที่ยังไม่มีข่าวสนใจไม่มีประเด็นการพูดถึงหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับคือมาถึงปุ๊บรายงานว่าอ้าวเดินทางที่อังกฤษแล้วอ้าวเข้าตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วอ้าวชูเสื้อเรียบร้อยแล้วจบเลย ภายในวันเดียวครับดีลนั้นเกิดขึ้นแบบอย่างรวดเร็วมากแล้วแฟนๆแบบตื่นตะลึงมากนะฮะจำได้ว่าครั้งนั้นเนี่ยหลังจากที่เซ็นสัญญามาเนี่ยนะฮะ เยอร์เกนคล็อปบอกว่า เหตุผลหลักที่ดึงฟาบินโญ่เข้ามาเนี่ยเพราะว่าความหลากหลาย เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะฮะ เขาใช้แบบนี้ครับคล็อปบอกว่าเป็นได้ทั้งเบอร์2เบอร์6เบอร์8อันนี้จำได้แม่นเลยเป็นทั้งเบอร์2เบอร์6เบอร์8เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย จริงๆแล้วจาก อยู่ชุดในโมนาโกเริ่มด้วยการเป็นแบ็คขวามาก่อนแล้วก็ขยับเป็นมิดฟิลด์ตรงกลาง อย่างที่คล็อปบอกก็คือเบอร์2ก็คือเป็นแบ็คขวาได้เบอร์6ก็คือเป็นมิดฟิลด์เชิงรับได้เบอร์8ก็คือเป็นมิดฟิลด์แบบว่า box to box ได้วิ่งขับเคลื่อนได้นะครับด้วยความหลากหลายตรงนี้ ทุกคนก็คาดหวังว่าโอ้เอาละ เพราะว่าในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ย กำลังจะเสียเอมเรชานไปด้วยนะก็อาจจะเข้ามาทดแทนกันได้แต่พอมาเปิดฤดูกาลจริงๆนะฮะจำกันได้ไหมครับว่าฟาบินโญ่ใช้เวลาในการปรับตัวนานมากนะครับ เกือบ6 เดือนนะครับที่แบบ คือช่วงแรกนี่แทบไม่มีชื่อเลยนะฮะ แล้วก็ค่อยๆเริ่มมาเป็นตัวสำรองค่อยๆค่อยๆเติบโตขึ้นมาจนกระทั่งหลังจากเข้าสู่ปีใหม่นะฮะ ก็เริ่ม ปักหลัก ของตัวเองได้ คล็อปให้เหตุผลณตรงนั้นครับบอกว่า จังหวะมันยังไม่ได้จริง คือเล่นที่ลีกเอิงกลับมาเล่นที่ลีกของอังกฤษ จังหวะ speed คนละเรื่องและที่สำคัญคือ นอกจาก speed โดยรวมของพรีเมียร์ลีกที่มันจะเร็วกว่าลีกเอิงของฝรั่งเศสแล้วนะฮะ speed ของเกมหรือว่าแผนที่เยนคล็อปพยายามใส่ไปคือการ pressing แดนบน gegenpressing บีบสูงอะไรประมาณนี้ยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นต้องใช้จังหวะครับต้องใช้เวลาในการปรับจูนค่อยๆหย่อนลงไปค่อยๆวิ่งค่อยๆลองดูว่า เฮ้ยจังหวะวันนี้ต้องวิ่งหรือต้องขยับตัวแบบไหนอ่านเกมให้มันชัดเจนเพราะตำแหน่งที่ เขาต้องรับผิดชอบนะคือมันยืนอยู่ตรงกลางแล้วมันเป็นจุดศูนย์กลางที่ต้องอ่านเกมโดยตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นมันเลยต้องค่อยๆประคบประหงมกันไปด้วย จนกระทั่งโอเคครับ มันก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมเราใช้คำนี้ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2019 แล้วก็ซีซั่นนี้นะครับซีซั่นนี้อาจจะมีช่วงเวลาที่ บาดเจ็บไปบ้างเล็กน้อยหรือว่าฟอร์มตกไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพอกลับมาหลังจากที่ล็อกดาวน์เนี่ยนะกลับมาก็เฮ้ย โอเคนะฮะมียิงประตูสวยๆมีแอสซิสต์สวยๆนะครับ ผมกลับมองว่านี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่มันมีการต่อสู้ ที่มันน่าสนใจนะครับ คือต่อให้คุณเข้ามาในราคาในระดับเหยียบ40ล้านปอนด์แต่ว่ามันก็ไม่ได้จะการันตีว่าคุณจะสามารถปึ้งลงเล่นได้ทันทีเพราะครอปค่อนข้างจะละเอียด ละเอียดในทุกวิธีการละเอียดในความคิดละเอียดในแบบ การตัดสินใจทั้งหมดถ้าคุณยังไม่ดีพอจริงๆ ต้องอดทน ต้องพยายามต้องแสดงออกให้ได้ว่า เฮ้ยผมดีพอแล้วที่โค้ชจะเลือกผมลงสนาม ฟาบินโญ่คือตัวอย่างหนึ่งในนั้นครับ ในโลกของฟุตบอลเขาจะมีคำกล่าวอยู่อันหนึ่งครับ บอกว่าในทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณจะมีตัวที่คอยโจมตีหรือเป็นนักเปียโนที่เล่นเพลงสวยงามเพลงเพราะไพเราะอาจจะมีสัก3คนแต่ว่าที่เหลืออีก8คนเนี่ยมันต้องเป็นเด็กยกเปียโนที่ดีด้วยนะครับเด็กยกเปียโนในโลกของฟุตบอลคือมันเป็นตัวที่ คอยทำงานหนักคอยทำงาน สกปรก งานสกปรกคือไม่ใช่แบบงานผิดกฎหมายนะงานสกปรกหมายถึงแบบว่าคอยกัดกวาดเช็ดถูคอยตามล้างตามเช็ดคอยทำฟาวล์คอยปะทะ คอยเสียบบอลคอยวิ่งไล่อะไรประมาณนั้นนั่นคืองานที่เด็กยกเปียโนต้องทำ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าฟาบินโญ่ถูกวางอยู่ในข่ายตรงนี้ว่าเป็นเด็กยกเปียโนด้วย วิธีการที่เขาแสดงออกมาเนี่ย มันอาจจะเหนือมากกว่านั้นครับ เพราะด้วยอาจจะด้วยทักษะของการเป็นนักเตะบราซิลนะฮะมีมันสมองคือมีเซนส์เกมรุกอยู่แล้วอะนักเตะพวกนี้นะครับ เราจึงเห็นแบบลูกเติมขึ้นมาในจังหวะยิงไกลเริ่มเห็นบ่อยครั้งมากขึ้นหรือจังหวะแอสซิสต์สวยๆการวางบอลข้ามแนวรับของคู่ต่อสู้ จังหวะจะโคนน้ำหนักทิศทาง มันมีเหมือนกัน ถ้าเรา มองย้อนกลับไปในวันแรกที่ย้ายเข้ามาที่คล็อปบอกว่าเฮ้ยอยากได้เบอร์2เบอร์6เบอร์8ถึงทุกวันนี้เนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วครับเผลอๆลงไปเล่นเป็นเบอร์5ได้ด้วยคือเป็นเซนเตอร์ฮาฟได้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมมากกว่านั้นคือการเป็นมิดฟิลด์เชิงรับ ที่มีเซนส์ในเกมรุกด้วย ซึ่งถ้ามันเปรียบเทียบก็อาจจะเป็นเด็กยกเปียโน ที่สามารถแต่งเพลงเองได้ด้วยนะครับ กำไร มหาศาล และสำคัญคือกำลังเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆสำหรับฟาบินโญ่กับวัยหานี้เป็นตัวหลักได้อีกยาวๆนะครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างครับของเด็กยกเปียโนคนหนึ่งที่ กลายเป็นขวัญใจของคนดูได้เหมือนกันนะอ้าวคิดเห็นยังไงกับนักฟุตบอลคนนี้นะครับฟาบินโญ่นะครับเม้นเข้ามาบอกหน่อยนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยแล้วพยายามจะตามอ่านคอมเมนต์แล้วอยากให้เล่าเรื่องของคนไหนหรือประเด็นอะไรนะครับคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับถ้ามีเวลาว่างจัดให้แน่นอนสัญญาครับผมสวัสดีครับ